สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ส่องความน่ารักน้องวาเลนติน่าลูกสาวเอส กันตพงศ์วัยหกเดือน เป็นขวัญใจของชาวโซเชียลเลยล่ะครับสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์และภรรยาสาวชาวต่างชาติอย่างคริสติน่าวิงเคลอร์เพราะน่ารักน่าเอ็นดูราวกับตุ๊กตาเลยล่าสุดคุณพ่อก็ได้ออกมาอวดความน่ารักในวัยหกเดือน โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันนี้วาเลนติน่าอายุครบหกเดือนแล้วนะคะ Our S I Valentina Erica B just turned six months old today. You mean the world to mama and papa. Hashtag ถ่ายกับคุณแม่นี่จิกกล้องใหญ่เลยนะคะลูก Hashtag ถ่ายกับคุณพ่อก็จิกเหมือนกัน Hashtag จิกคุณพ่อเนี่ย Hashtag Valentina Erica B Hashtag Princess Valentina Hashtag six months old งานนี้เพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า cute มากค่ะ อีกท่านบอกว่า โอ เอ็ม จี she is so cute อีกท่านบอกว่าสวยมาก อีกท่านบอกว่าน่ารักมากๆเลยครับ อีกท่านบอกว่า โอ เอ็ม จี so beautiful so cute happy six month old บี บี at sign Valentina Erica B อีกท่านบอกว่าคุณแม่คนโลกสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ อีกท่านบอกว่า so beautiful อีกท่านบอกว่าคนสวย อีกท่านบอกว่าทำไมน่ารักขนาดนี้ อีกท่านบอกว่าคุณแม่สวยมากเป็นต้นทำเอาพี่ป้าน้าอาหลงกันเป็นแถวเลยละครับ เพราะว่าสาวน้อยของเราน่ารักน่าเอ็นดูมาก แถมยังตาแป๋วราวกับตุ๊กตาเลย ไม่แปลกใจจริงๆที่ทำไมพี่ป้าน้าอาถึงหลงรักสาวน้อยกันเยอะขนาดนี้ เชื่อว่าถ้าโตขึ้นแล้วความสวยจะเป๊ะระดับนางเอกแน่นอนเลยละครับ เพราะแม่ก็สวยอินเตอร์ ส่วนพ่อก็หล่อเข้มแบบไทย เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆเลย รอติดตามความน่ารักของน้องอีกนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ